De chaque manioc est différent. C'est ça, monsieur. If you regarde le manioc jaune, l'amidon
ตอนนี้ผมอยู่ที่โกตติวัวร์นะครับ หรือว่าไอวอรี่โคสต์อยู่ทางแอฟริกาครับตอนใต้ ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาดูนาข้าวของ เกษตรกรที่นี่นะครับ ที่นี่ปลูกข้าวเยอะนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ข้าวที่นี่ก็ถือว่ามีมูลค่าสูงแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงครับ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาจะเลือก choice เป็นการ ไปบริโภคเป็นมันสำปะหลังแทนนะฮะซึ่งเป็นมันสำปะหลังสำหรับ การทานแทนข้าวเลยนะครับ ผมเห็นหลายๆร้านหลายๆที่ที่เขา ได้นำมันสำปะหลังนะครับ มาเสิร์ฟพร้อมกับเมนูอาหาร แล้วก็ใช้มือ ในการเปิบนะครับ นี่คือหลักการของ ที่การกินอาหารที่นี่นะครับ แล้วก็ดังนั้นก็คือข้าว จะมีมูลค่าแล้วก็ราคาสูงมากนะครับ ที่นี่สวยงามครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับทุกคนครับที่เป็นปัญหามากที่สุด ที่โกตติวัวร์ก็คือเมื่อฤดูกาลทำนามาถึง แล้วก็ฤดูกาลที่มันเป็นรวงข้าวแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะเกิดปัญหาก็คือมีสัตว์น้องเล็กๆตัวหนึ่งครับที่มารบกวน นั่นก็คือฝูงนกจำนวนมหาศาลมากนะครับ สังเกตว่า ตอนนี้นะครับก็จะมีนะครับ ชาวนานะครับหลายๆคนที่อยู่บนนี้นะครับ มีหนังกระติกหนึ่งอัน นะครับไล่นกนะทุกคนทั้งวันเลยนะ ไล่นกแล้วก็ที่สำคัญคือใช้เสียง เนี่ยได้ยินไหมครับ นี่คือใช้เสียงในการไล่นกครับ นี่คือคุณเซกาครับ นี่คือการไล่นกนะครับ ที่โกตติวัวร์ครับผม นี่ฮะนกลงมากินข้าวอะครับ นี่ครับผมเป็นหนังกระติกที่ไอวอรี่โคสต์หรือว่าโกตติวัวร์นะครับ ใหญ่มาก big size แล้วลองนะโอเคครับ for example โอ้
Le pays, monsieur.
โอ้ very big very hard
Ok.
Merci beaucoup
Merci. Thank you.
โอ้ขอสัมผัสหน่อยอีกสักรอบหนึ่งครับ คือเขาออกแบบแล้วไซส์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เอาไปยิงไล่นกครับผม Merci beaucoup ทั้งวันเลยเสียงไม่ตกเลยนะ เสียงดังมาก แต่ละคนก็ต้องฝึก ส่งเสียงดัง เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ได้ตะโกนหากันนะฮะคือการตะโกนไล่นกครับ ตรงนี้ก็คือต้นเบาบับนะครับ ที่อยู่ทางแอฟริกา นะครับนี่ครับที่สำหรับไล่นกค่ำมืดแล้วล่ะครับนกมาถึงกลับ ก็ต้องดูแลข้าวเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าสูงมากนะครับเขาก็ยังไม่พอต่อการบริโภคนะครับทุกคนก็ยังนำข้าวจากประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามเข้ามาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับที่ ไอวอรี่โคสต์และโกตติวัวร์นะครับแล้วก็การผลิตข้าวเขานะครับก็ยังเทคโนโลยียังไม่สู้ประเทศไทยเราแต่ทุกคนก็อยากทานข้าวอร่อยๆเนาะทุกคนนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับได้ยินเสียงไหมครับ เสียงดังมาก นะครับทุกคนต้องเปล่งเสียงในการไล่นกครับ เดี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสักหน่อยหนึ่งอาจารย์กัตลอง ทดสอบสิ ได้อยู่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  อันนี้เหมือนเสียงชะนีเลยอ่ะ <laughs> นั่นเหมือนเสียงชะนีเลยครับอันนี้ก็ทีมงานไทยที่มาด้วยกันนะครับ ต้องร้องเป็นเพลงด้วยจะมีความสุขไม่ไหวเนาะอาจารย์ถ้าอยู่วันนี้ทั้งวันเราต้องไล่นกทั้งวัน 18,000ครับเงินเดือน
ถึงเวลาเขาก็นั่ง
ฮะ โอ้โหเสียงร้องดังมากครับ ผมว่าเหมาะสำหรับ ครอบครัวที่มีปัญหาและอยากระบายครับผมว่า น่า เห็นไหมครับ
ปัญหาเขาอยากระบาย
เสียงกังวานมากเลยอะเสียงก้องแบบ
แต่ลง
ซูราวอะ สุดยอดครับ ครับงานดีนะครับผมใครสนใจไหมครับผมเงินเดือน 18,000ครับมาเฝ้าข้าวที่นี่ แล้วก็ต้องไล่นกตลอดนะครับผม <laughs> ผมพูดเล่นนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม นี่ครับผมเป็นรถที่มาจาก สุดยอดครับผมโอเคครับขอบคุณรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ